สาม คุณสมบัติคนโปรดของจักรวาล ถ้าเราอยากเป็นคนโปรดของจักรวาล มีจักรวาลเป็นผู้ร่วมสร้างในการเสกสร้างเนรมิตชีวิตที่เราปรารถนา เราต้องรู้ว่าจักรวาลเขาชอบคนแบบไหน ตามไปเช็คกันเลย หนึ่ง จักรวาลชอบความรวดเร็ว เมื่อไหร่ที่เราได้โอกาสดีๆ หรือมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ ขอให้เรารีบลงมือทำอย่างรวดเร็วค่ะ อย่าเป็นคนที่มัวแต่ลังเลสงสัย มัวแต่เฉื่อยชาจนสุดท้ายไม่ได้ลงมือทำ เพราะยิ่งเร็วยิ่งสนุก และจักรวาลเขาชอบความรวดเร็วค่ะ สอง จักรวาลชอบคนที่มีความสุข คนที่มีความสุขจะส่ง vibration ดีๆ ออกไปจากตัวของเขาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความคิด อารมณ์ ความรู้สึก และทุกครั้งที่คุณส่ง vibration ดีๆ ออกไป จักรวาลก็จะส่งสิ่งที่มีคลื่นพลังงานเดียวกัน กลับเข้ามาสู่ตัวคนคนนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่มีความสุขก็จะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของเขาค่ะ สาม จักรวาลชอบคนที่สำนึกรู้คุณ การ gratitude หรือการสำนึกรู้คุณเป็น vibration ที่สูงมากๆ คนคนไหนที่มีความสำนึกรู้คุณ เป็นคนที่มีความกตัญญู รู้จักการซาบซึ้ง รู้บุญคุณของสิ่งต่างๆในชีวิต คนคนนั้นจะส่งคลื่นพลังงานที่ดีมากๆ ออกไปจากตัวของเขา และสุดท้ายคนคนนี้ค่ะก็จะดึงดูดสิ่งดีๆ ที่มีคลื่นพลังงานสูงๆ เข้ามาสู่ตัวของเขาค่ะ เราจะเห็นได้ว่าทั้ง สาม คุณสมบัติล้วนแล้วแต่เป็นคุณสมบัติที่ดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต และนี่แหละค่ะคือคุณสมบัติของคนโปรดของจักรวาล ถ้าอยากเป็นคนโปรดของจักรวาล อย่าลืมทำตัวเราให้มีคุณสมบัติทั้ง สาม ข้อนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้และเห็นว่าเป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ และกดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครูอุ๋ยด้วยค่ะ